จะไปไหนจ้าวันนี้
อ๋อ จะไปบ้านบ้านพี่ชายพี่สะใภ้ค่ะ
ไปทำไมคะ
อ๋อ เอาขนมเอาไอ้ อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรคะ ไปสวัสดีปีใหม่
เออไปสวัสดีปีใหม่
จ้า จ้า
ให้กับพี่ชายพี่สะใภ้ค่ะ
จ้า ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
ที่บางบ่อค่ะ
จ้า แล้วเราก็จะเลยไปกินเลี้ยงด้วย ที่บ้านพี่สาวที่คลองด่านไปจ้า ออกเดินทางกัน
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี